ขอเชิญท่านพลตำรวจตรีรมสิทธิ์ วิริยะสรรครับ
ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ กับผมพลตำรวจตรีรมสิทธิ์ วิริยาสรร สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดชัยภูมิ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ในนามของพี่น้องประชาชนนะครับรู้สึก ดีใจนะครับที่ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับ นโยบายในการแก้ปัญหายาเสพติด นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตมีข้อสังเกตที่สำคัญ ที่จะเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหายาเสพติด นะครับโชคดีวันนี้มีทั้งท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข อยู่ด้วยนะครับ ก็จะทำให้พวกเราได้บรรยากาศในช่วงเวลานี้เป็นเรื่องยาเสพติดล้วนๆนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ทุกรัฐบาล ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องและถือว่าเป็นวาระสำคัญของชาติ มีแผนงานโครงการเยอะแยะมากมาย มีการจัดตั้งหน่วยงานทั้งระดับประเทศระดับจังหวัดระดับ ภูมิภาค มีการทุ่มเทงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อจะแก้ปัญหายาเสพติด แต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่า ปัญหายาเสพติด กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ นะครับผมอยากจะ ชี้ให้เห็นว่ามันมีดัชนีตัวบ่งชี้อะไรบ้างที่สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ปัญหายาเสพติดที่ผ่านมานั้นอยู่ในภาวะล้มเหลว ประการแรกนะครับ สไลด์ยังไม่มาใช่ไหมครับ ประการแรกนะครับ อยากจะให้ดูจำนวนผู้เสพยาเสพติด ผมยังไม่พูดถึงเรื่องการจับนะครับอยากจะดูจำนวนผู้เสพยาเสพติดณเวลานี้ประเทศไทยเรามีผู้เสพยาเสพติด ถึงห้าล้านคน จากข้อมูลตัวเลขสถิตินะครับสถิติพบว่าทุกหนึ่งปี ลูกหลานไทยจะเสพยาเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านคน นะครับนี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก จริงๆนี่เป็นตัวเลขเพียงแค่ในระบบนะครับถ้าเราดูนอกระบบเนี่ยไปตรวจฉี่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็น ที่โรงเรียน ที่โรงพัก ที่วัด จะเจอสีม่วงทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวเลขในระบบจริงๆมากกว่านี้อีกหลายเท่า นะครับ ที่สำคัญนะครับณเวลานี้ผู้เสพยาเสพติดที่มีอาการทางจิตที่มีการหลอนแล้วเนี่ยตัวเลขในระบบ หนึ่งจุดสอง ล้านคน และที่สำคัญเวลานี้ ปีหนึ่งปีหนึ่งผู้มีอาการทางจิตเพิ่มขึ้นถึง สี่แสน คนต่อปี อันนี้เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงนะครับ สถานการณ์ณเวลานี้ประเทศไทย ที่เราพบเห็นกันในในหน้าข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวัน จะมีการก่อเหตุสะเทือนขวัญรายวัน นะครับ คงจะได้เห็นข่าวนะครับฆ่าพ่อฆ่าแม่ ทำลาย ทรัพย์สิน ล่าสุดเกิดเหตุกลางกรุงขอดูสไลด์ต่อไปนะครับเกิดเหตุกลางกรุงนะแถวถนนย่านพระรามสี่ ขับรถบรรทุกหกล้อชนดะ มีผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเจ้าที่ตำรวจไประงับเหตุก็บาดเจ็บด้วยนะครับณเวลานี้สถานการณ์อันเลวร้ายเหล่านี้คืบคลานเข้ามาถึงทุกท่านเรื่อยๆแล้วนะครับ ในถนนหนทางในสถานที่สาธารณะทั้งหลาย อาจจะไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยแล้ว เรา ไปในที่แต่ละที่เนี่ยเราไม่รู้ว่า เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นในวันใดนะครับ เมื่อสักครู่นะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงสถิติการจับกุมนะครับผมขออนุญาตดูสไลด์ต่อไปในประมาณ ข้อมูลนะครับวันที่หนึ่งกันยาที่ผ่านมา ผู้ต้องขังในเรือนจำ ทั่วประเทศนะครับที่เกี่ยวกับยาเสพติดมีประมาณ สองแสนสองหมื่น คนคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ต้องขังทั้งหมดทั้งประเทศ ตรงนี้ผมจะไม่ขออนุญาตนะครับว่าการจับจะเป็นรายเล็กรายย่อยหรือไม่ จะเป็น มีการยึดทรัพย์มากน้อยเพียงไรจะขออนุญาตก้าวร่วงเพราะท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้ นำเรียนไปแล้ว แต่ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าณเวลานี้ ลูกหลานไทยเนี่ยอยู่ในภาวะที่เสี่ยงอันตรายมาก ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย ต้องถูกทำลายต้องตกเป็นทาสยาเสพติดปีละหนึ่งล้านหรือสองล้านคน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกติแล้วนะครับ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นสถานการณ์สงครามแล้ว นะครับ มันเป็นสงครามไม่ใช่สงครามธรรมดาด้วยเป็นสงสงครามทำลายล้างเยาวชนไทยเป็นสงครามทำลายล้างประเทศไทยซะด้วยนะครับ มันจึงไม่ใช่วาระเร่งด่วนธรรมดา วาระนี้คือวาระเร่งด่วนที่สุด เป็นนโยบายเร่งด่วนที่สุดที่รัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญนะครับแต่สิ่งที่ จะต้องทำทันทีในเวลานี้ผมคิดว่า ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านคณะรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยคงจะต้อง ลงไปปฏิรูปในการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปสร้างความเข้าใจร่วมกัน ไปทำอย่างไรก็ได้ที่จะไม่ทำให้ลูกหลานไทยต้องตกเป็นทาสยาเสพติดจำนวนมากมายขนาดนี้ จะทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ลูกหลานไทยต้อง อยู่ในสภาพอาการวิกลจริต และถึงเวลานั้น เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังครับ ต้องขอบพระคุณมากครับ